สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพชิตาน้อยตุ่น ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ลงพื้นที่สนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืช ให้แก่บริษัทกุ๊กยิ้ม จำกัด เพื่อส่งเสริมให้นายจ้าง ลูกจ้าง ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างรายได้ ลดภาระค่าใช้จ่าย สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ภายใต้สถานการณ์วิกฤต ตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของนายจ้างลูกจ้างอย่างยั่งยืน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำนโยบายการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting โดยมีนายเดชา พฤกษ์พัฒนารักษ์ รองอธิการบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนตัวชี้วัด การประเมินส่วนราชการ ตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของจังหวัดพะเยา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพะเยา โดยมีนายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันอปพร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมพลังจิตอาสา อาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือน ร่วมป้องกันปัญหาไฟป่า หมอกควัน และพัฒนาเมืองพะเยาให้น่าอยู่ ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา โดยมีนายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดกิจกรรม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมรับฟังการบรรยายโครงการเสริมสร้างวินัยการทำงานในสถานประกอบกิจการรุ่นที่ ห้า ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางนิตยาโพสุข ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นประธานพิธีเปิด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมส่งเสริมสวัสดิการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการแรงงานพันธุ์ดีแบ่งปันผลผลิตขับเคลื่อนจิตอาสา พร้อมสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชให้แก่บริษัทเทพวงศ์จำกัด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา เข้าร่วมประชุมคณะทำงานติดตามและประเมินผลสัมฤทธิ์ของโครงการภายใต้แผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดพะเยาครั้งที่สอง ณ ห้องประชุมจอมทอง โดยมีนายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมคณะทำงานโต๊ะข่าวยาเสพติดจังหวัดพะเยาครั้งที่สอง ณ ห้องประชุมศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดพะเยาที่สอง โดยมีนายเทวาปัญญาบุญ ปลัดจังหวัดพะเยาเป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมอบรมโครงการยกระดับมาตรฐานการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ได้รับเกียรติเป็นวิทยากรในเวทีเสวนาโครงการเตรียมความพร้อมสู่โลกอาชีพ ตลาดนัดแรงงานจ็อบแฟร์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมจัดบูธนิทรรศการในหัวข้อ กฎหมายคุ้มครองแรงงานที่บัณฑิตควรรู้ ณ ห้องประชุมเมืองพะเยา อาคารเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยพะเยา โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภกร พงษ์บางโพ อธิบดีมหาวิทยาลัยพะเยา เป็นประธานในพิธีเปิด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพแห่งชาติครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายอนุชาละอองพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพะเยา เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารอำนวยการ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพะเยา จังหวัดพะเยา วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่สาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา โดยมีนายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานการประชุม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดพะเยา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา ชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดพะเยา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา เข้าร่วมประชุมซักซ้อมความเข้าใจแนวทางการขึ้นระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ผ่าน เฟซบุ๊ก เพจ สำนักงานคลังจังหวัดพะเยา
สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Channel PR กว๊านพะเยา News สสค.พะเยาด้วยนะคะ คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ สวัสดีค่ะ